นี้แนะนำแนวข้อสอบสำหรับสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารประจำปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในส่วนของกองทัพบกนะครับ มี หนึ่งร้อย ข้อแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ Part one Writing and Reading Ability นะครับ ข้อ หนึ่ง ถึง หกสิบสาม นะครับ Part two Listening and Speaking Ability หกสิบสี่ ถึงข้อ หนึ่งร้อย นะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อย ข้อนี้ใช้เวลาทำหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เริ่มเวลา สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็หมดเวลา สิบหกจุดสี่ศูนย์ นะครับ ทีนี้มาดูคำสั่งนะครับ เพราะฉะนั้นการแนะนำข้อสอบก็จะต้องแนะนำคำสั่งด้วย บางทีคำสั่งเนี่ยแต่ละปีจะไม่เหมือนกันนะ คำสั่งบางอย่างนี่มันจะให้กาข้อผิด ไม่ซึ่งไม่ใช่กาข้อถูก บางอย่างเนี่ยให้กาข้อผิดนะครับ ในโจทย์นั้นมีข้อไหนผิด เพราะฉะนั้นระวังคำสั่งในการสั่ง เพราะฉะนั้นพอเวลาเข้าข้อสอบใหม่ๆนี่มันจะมีส่วนตื่นเต้นเล็กน้อยอยู่นะครับ เนื่องจากน้องถ้าน้องพร้อมนี่จะไม่ตื่นเต้นสักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามระมัดระวังอย่างที่สุด เพราะโจทย์แต่ละอย่างนั้นเขาจะวัดทักษะความรู้ไหวพริบของน้องด้วยนะครับ นี่มาดูคำสั่ง คำสั่งข้อนี้เป็นคำสั่งปกติทั่วๆไปนั่นเองนะครับ มาดูคำสั่งก่อน Select the best answer of each question and put them in your answer sheet. Part one Writing and Reading Ability นะครับ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรมาดูกันต่อไปนะครับ มาดูข้อหนึ่งเลยนะครับ ดูโจทย์นะครับ When there are a lot of sheep together, what do we call them? นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า when are a lot of sheep together ในกลุ่มที่ฝูงแกะที่อยู่ด้วยกันจำนวนมากๆนะครับ ซึ่งเราเรียกเรียกฝูงแบบนี้ในภาษาอังกฤษว่าอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่ง a flock of sheep ข้อสอง a school of sheep ข้อสาม a swarm of sheep ข้อสี่ a cattle of sheep นะครับ กลุ่มคำเหล่านี้ผมเคยแนะนำน้องๆ เวลาผมติวข้อสอบเนี่ย อย่าไปสนใจว่ายากหรือง่าย ผมจะไม่กลับไปทบทวนในขณะที่ติวข้อสอบว่าเรื่องอะไร แต่บอกเรื่องไว้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับสมุหนามหรือ collective noun น้องก็จดว่าข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง collective noun หรือสมุหนาม เมื่อติวจบทั้งหนึ่งร้อยข้อ น้องก็ค่อยไปไปทบทวนในหัวเรื่องต่างๆ เพราะฉะนั้นในหนึ่งร้อยข้อก็ได้หนึ่งร้อยเรื่อง เพราะฉะนั้นจดแต่ละเรื่องไว้ จดแต่ละเรื่องไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อน้องไปทบทวนในหนังสือไม่ต้องไปเตะ เปิดหนังสือทบทวนตามลำดับสารบัญ ทบข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ไปเจาะไปเรื่องนั้นเลยนะครับ สมมติว่าข้อหนึ่งเกี่ยวกับ collective noun เราก็ไปเปิดหนังสือที่ collective noun แล้วก็ทำความเข้าใจเลยนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเรามาคุยกันในเรื่องของอาโจทย์นี้ต่อนะครับ สมมติว่า ได้ติวข้อสอบครบ หนึ่งร้อย ข้อแล้วเนี่ยน้องกลับอย่างข้อหนึ่งเกี่ยวกับ collective noun หรือสมุหนามบ่งบอกถึงสัตว์ นะครับ สัตว์ชนิดเดียวกันที่มีลักษณะเหมือนกันที่อยู่รวมกันเป็นฝูงเป็นกลุ่มเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีชื่อเรียกทางภาษาอังกฤษที่แตกต่างกันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างนกนี่เราสามารถใช้คำว่า a flock of bird ได้นะครับ แต่ถ้าฝูงแกะก็เรียกว่า a flock of sheep ได้เหมือนกัน แต่ถ้าฝูงวัวนี่ก็เรียกว่า a cattle of cow นะครับ หรือถ้าฝูงผึ้งเรียก a swarm of bee นะครับ หรือฝูงหมาป่าเรียก a pack of wolf นะครับ หรือฝูงปลาเรียก a school of fish นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าฝูงมด a colony of ants หรือ ฝูงสิงโต a pride of lion เพราะฉะนั้นฝูงนกที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆ มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะครับ เพราะนั้นเพราะนั้นโจทย์ข้อหนึ่งข้อนี้เนี่ย เราเรียกได้เหมือนเหมือนฝูงนกนะครับ เราเรียกว่า a flock of sheep นะครับ เพราะนั้นในโจทย์ข้อนี้ก็มีหลายหลายโจทย์เหมือนกัน ถ้ามีลักษณะ ดังดังที่เห็นอยู่นี้นะครับ ข้อที่ถูกต้อง a flock of sheep หรือ a flock of birds ได้นะครับ a school of sheep นี่ไม่ได้ ต้อง a school of fish นะครับ a swarm of bee ฝูงผึ้งได้นะครับ a cattle of sheep ไม่ได้ a cattle of cow นี่ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องนั้นคือ a flock of sheep หรือ a flock of bird นี่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหัวเรื่องที่น้องจดไว้ก็เกี่ยวกับ collective noun เมื่อครบ หนึ่งร้อย ข้อน้องก็ได้ หนึ่งร้อย เรื่องแล้วก็ไป ทบทวนอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นวิธีการนี้น้องจะอ่านหนังสือน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นการทบทวนก็จะคลุกเคล้า วนไปวนมาข้อสอบเราก็สัมผัสผ่านสายตามาเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาทำข้อสอบนี้ ก็จะไม่ยาก เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าข้อสอบเตรียมข้อสอบภาษาอังกฤษ สอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารนั้นไม่ยากนะครับ ผมบอกจริงๆว่าไม่ยากเลย ง่ายมากแบบกลางๆ ไม่ถึงระดับแบบ advance ระดับมศมศห้าไม่ถึงขนาดนั้น แต่ ในระดับมศสองมศสามมศสี่นี้จริงๆ เพราะฉะนั้นการสอบที่มศสี่เนี่ยเขาจะเอาความรู้ตั้งแต่มศสองมศสามมศสี่นะครับ แน่นในในในสามมนี้ครับ เพราะฉะนั้นมศห้าอาจจะมีบ้างนิดหน่อย แต่มศห้าถือว่ายากไป เพราะฉะนั้นข้อสอบภาษาอังกฤษโรงเรียนเตรียมทหารที่สอบเข้านี่ไม่ยากเลย พื้นๆกลางๆง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเจาะลึก เพราะฉะนั้นผมจะไม่เอาหนังสือมาติวแต่ ผมจะทบทวนแนวข้อสอบเก่าเยอะๆไว้ และผมจะอธิบายแต่ละเรื่องแต่ละหัวข้อของ ข้อสอบนั้นก็จะละเอียดไปในตัวเลยนะครับ เป็นการทบทวนให้ในตัวนะครับ จริงตั้งใจจะ ทบทวนให้ได้สามข้อนะครับ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะครับ เพราะฉะนั้น จ่อหัวข้อไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ข้อสอง นะครับ เดี๋ยวจะทำในคลิปต่อไป ข้อสองจ่อหัวข้อไว้ว่า I was introduction to his จุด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  sister นะครับแล้วมาดูข้อสามเรื่องอะไรนะครับ ข้อสาม The muggler was shot จุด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  during the gun นะครับ เดี๋ยวอ่านใหม่ The muggler was shot จุดจุดจุด during the gunfight with the policeman นะครับ นี่ก็ช้อยมีดังนี้ เพราะฉะนั้น น่าเสียดายมันจะยาวเกินไป คลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ถ้าน้องบอกว่าไม่ไม่ยาวสนใจอยากจะให้ติวหลายๆข้อในคลิปเดียวกัน ก็ลองลองคอมเมนต์มานะครับ ก็จะพยายาม ทบทวน ให้ได้เยอะๆนะครับร้อยข้อมันมันมันหลายคลิปเกินไป นะครับ ในคลิปหนึ่งผมอยากจะติวให้ได้สิบข้อขึ้น เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยข้อก็สิบคลิปนี่ก็มันมันก็สมเหตุสมผล น้องเมื่อน้องเมื่อติวจบแล้วน้องก็ไปทบทวนตามหัวข้อตามที่แนะนำ หลังติวแล้วเนี่ยหัวข้อที่น้องจดไว้เนี่ยอย่าไปไม่จำเป็นต้องไปอ่านเรียงหน้าหรือตามสารบัญหนังสือการทบทวน เอ่อเมื่อจบแต่ละชุด แล้วเนี่ยการไปทบทวนเมื่อข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็ไปเปิดเรื่องนั้น ข้อสองเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ไปเปิดเรื่องนั้น อย่าไม่ต้องไปเปิดตามลำดับหน้าทำให้น้องเนี่ยสับสนวุ่นวาย ต้องเรียงลำดับความจำเพราะฉะนั้นต้องการให้คลุกเคล้า ข้อสอบ คละกันไปคละกันมาเวลาไปทำข้อสอบแล้วเนี่ยมันไม่ได้เรียงลำดับหน้าลำดับเรื่องให้น้องทำหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ฝึกให้ ทำแบบนี้นั้นจะได้คุ้นเคยกับการ คลุกเคล้าของข้อสอบที่วนไปวนมาสลับไปสลับมานั่นเองนะครับ ครับคลิปหน้าก็จะ เอาเอาสองข้อกันแล้วกัน ข้อสองกับข้อสามไม่รู้จะได้หรือเปล่า คลิปนี้มันเป็นการแนะนำเบื้องต้นคือจะยาวไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้าคลิปต่อๆไปเมื่อเข้าใจในหลักการแล้วก็จะ พยายามทำให้สั้นลงนะครับ เพื่อน้องจะเอาหัวเรื่องต่างๆ นี้ไปทบทวนทีหลังอีกนะครับ เดี๋ยวมันจะช้าเกินไปในจำนวนห้าในจำนวนหนึ่งร้อยข้อนี้นะครับ